สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> ก็บอกได้เลยว่าคราวนี้ผมก็ไปเจอ New Upgrade อีกแล้วนะ <laughs> เห็นน่าสนใจดีก็เห็นปุ๊บก็ต้องวาดปั๊บนะปล่อยเฉยไปไม่ได้นะ เพราะว่ามือมันสั่นครับ นั่นก็คือ New Upgrade Titan Speakerman นั่นเองครับโอ้โหบอกได้เลยว่าร่างนี้นี่อย่างเท่อีกแล้วครับท่าน <laughs> ส่วนการวาดหน้าตาก็จะคล้ายๆเดิมเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีทรงกลมเป็นตานะแบบนี้เลยมันจะเป็นลำโพงนะครับ แล้วก็มีหัวแบบนี้นะครับนี่แบ่งครึ่งก่อนนะครับมันเราจะได้วาดทรงกลมให้มันอยู่ตรงกลางได้นี่ก็วาดให้กลมที่สุดนะครับ แบบนี้เลย นี่เราเป็นรายละเอียดของลำโพงนะครับลำโพงแบบตั้ง จากนั้นก็จะมีหมวกหน่อย เติมหมวกอาจจะโค้งเหลี่ยมๆนิดนึงนี่มันเหมือนใส่หมวกนะครับ แล้วก็มีสัญญาณนะครับนี่สัญญาณรับคลื่น 4G 5G นะครับ <laughs> มีเสาอากาศนะเป็นสายล่อฟ้า โอเค นี่ประมาณนี้นะครับ นี่คือเหลี่ยมมุมของกล่องนะครับวาดเหลี่ยมมุมไปเพราะเราจะวาดให้มันหันเอียงไปทางด้านข้างนะครับ ก็เลยต้องมีเหลี่ยมมุมสักนิดนึง นี่มันจะได้ดูดีมีมิติ 3D ทะลุจอนะครับ จากนั้นเราก็ทำการวาดอนาโตมีอนาถานะครับ นี่ร่างมาเป็นสี่เหลี่ยมเป็นโครงเลยนะครับ แบบนี้เลยเส้นล่างสุดคือเส้นสะโพกนะครับ เส้นตรงกลางคือเส้นเอว แล้วก็กางเกงในนะครับ นี่แล้วนี่ขาท่อนบนท่อนล่างนะครับ นี่ผมก็ทำท่าให้มันแบบยืนกำลังจะเดินเลยนะครับ นี่เป็นท่าใหม่นะครับ โอ้โห นี่ครับ เวลาเดินนี่โคตรจิโก้เลยครับโอ้โห นี่คือท่าเดินมันนะครับ นี่ผมเห็นท่านี้แล้วผมบอกว่าโคตรเท่นะครับ ก็เลยต้องมาวาดนะครับ นี่คือแขนท่อนบนท่อนล่างแล้วก็มือนะครับ นี่มือนะครับกลมๆวาดไปก่อนนะครับ นี่คืออนาโตมีอนาถาในรูปแบบของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถวาดโครงอนาโตมีนี้ได้บอกได้เลยว่าสัดส่วนทุกอย่างจะค่อนข้างจะเป๊ะนะครับ เห็นผมร่างโครงอย่างนี้นะจริง ๆ มันไม่ง่ายนะมันยากนะมันต้องอาศัยประสบการณ์นะครับในการร่างโครงสวยๆอย่างนี้นะครับนี่ <laughs> โครงผมนี่ค่อนข้างจะสวยระดับหนึ่งเลยนะครับเหลี่ยมเห็นเหลี่ยมๆอย่างนี้แต่จริงๆก็ดูดีนะครับนะเราจะสามารถมองเห็นถึงภาพโดยรวมได้นะว่าวาดออกมาแล้วเนี่ยสัดส่วนจะเป็นยังไงนะครับฉะนั้นอนาโตมีอนาถานี่คือค่อนข้างจะจำเป็นมากๆเลยนะครับต่อการวาดรูปนะครับ แล้วนี่คือ detail ของเตาปฏิกรณ์อาร์คของไททันสปีกเกอร์แมนนะครับนี่มันก็จะแบบปะปะปะเหมือนปะปะอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วก็เป็นกลมๆหลายๆชั้นนะครับ นี่ ถึงตอนแรกมันจะดูเป็นปะปะแต่จริงๆตอนหลังออกมามันจะดูเท่นะครับแล้วยิ่งถมดำนี่บอกได้เลยว่ามันจะโคตรเฟี้ยวนะครับนี่จินตนาการเอานะครับ <laughs> นี่มันจะใส่เกราะนะครับนี่เกราะก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่เอาจริงๆนะผมนึกเกราะอันนี้นี่ผมนึกถึงอุลตร้าแมนเลยนะ <laughs> สำหรับไททันสปีกเกอร์แมนนี่ ผมนึกถึงเนี่ยตอนแรกนี่ดูไปดูมาอัพไปอัพมาผมนึกว่าเป็นสัตว์ประหลาดพวกจากเรื่องอุลตร้าแมนไปนะ ส่วนตรงนี้พอมันติดเกาะเข้าไปผมก็นึกว่าตอนนี้ไททันสปีกเกอร์แมนนี่มันกลายเป็นอุลตร้าแมนไปแล้วนะครับ เนี่ยมันติดเกาะเลยครับ เนี่ยมันจะเสริมเกาะไหล่เกาะอกเกาะเอว โอ้โหแบบนี้เลยนะครับนี่ดูไปไปก็คล้ายๆเริ่มคล้ายไอรอนแมนไปทุกทีแล้วนะครับ <laughs> นี่คือช่วงกล้ามนะครับมันก็จะมีบึกๆนิดนึงครับแล้วก็ติด เกาะไหล่ ติดเกาะตรงไหล่เชื่อมกับแขนท่อนบนนะประมาณนี้นี่ตัวรัดมัน แล้วก็แบ่งเป็นชั้นๆอย่างนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เติมแหลมความมุมมันนี่มันปากฉลามครับสวยนี่มันเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับเกาะไหล่ของซามูไรญี่ปุ่นเลยนะคล้ายๆกันเลย ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะบอกได้เลย นี่เติมแขนแล้วก็เติม นี่ที่รัดมันแล้วก็นี่ขีดอย่างนี้นะง่ายๆแล้วค่อยๆเติมไปครับแหลมๆนี่ฟันแหลมๆโอ้ นี่ออกมาก็ดูดีเลยนะแบบนี้ นี่ ต่อไปเราก็จะมาวาดลำโพงกันนะครับลำโพงตั้ง แบบนี้แบบ surround เลยเหมือนเดิม เวลาเราวาดบ่อยๆเราก็เริ่มจะจำเอกลักษณ์จุดเด่นต่างๆของไททันแต่ละตัวได้นะสปีกเกอร์แมนก็จะคล้ายๆเดิมเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วตัวนี้ก็เป็นลำโพงนะครับ กลมๆไป แบบนี้เลยแล้วก็3อัน2อันนี่ ประมาณนี้ ฟืบ3วง แล้วก็มีเหลี่ยมมุมครับสี่เหลี่ยมอย่างนี้ปึ๊บ ลากกันเวลาเราวาดพวกนี้เราก็นึกถึงกล่องนะครับ ถ้าหากเรายังไม่ค่อยชำนาญในการวาดกล่องเราก็ไปหากล่องอะไรสักอย่างหนึ่งมาดูมุมนะครับวาดไปดูมุมไปนะมันจะได้ง่ายเหมือนตอนที่เราวาดมือนะครับเวลาเราวาดมือเราไม่รู้ว่าจะวาดมือยังไงเราก็จะเอามือตัวเองมาเทียบดูนะครับ นี่เหมือนกันเลยนะครับนี่ ฝึกให้เกิดความชำนาญเราจะวาดพวกไททันพวกหุ่นที่มีเหลี่ยมมุมได้ง่ายนะครับ นี่มันจะติดเกาะตรงนี้เลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นแท่งๆติดเกาะแล้วก็ตรงนี้เหมือนกันครับใหญ่ๆเพื่อความ surround แต่หลังๆผมก็ไม่รู้ว่ามันอัปเกรดแล้วมันจะใช้เสียงอีกหรือเปล่านะ <laughs> หลังๆรู้สึกเหมือนมันจะติดอาวุธหนักๆซะมากกว่านะมันเหมือนไม่ใช่ใช้เสียงเลยแต่เวอร์ชันสกายนี่บอกได้เลยว่าโซน่าเต็มสูบ <laughs> บอกได้เลยว่าผมนี่พอเสียงก็คือเสียงเลยนะครับแต่ตัวนี้นี่ไม่ใช่เสียงนะครับ ตรงนี้ก็จะหน้าคล้ายๆเดิมนะครับมันก็จะมีลำโพงติดเต็มหัวเลยเต็มหัวเต็มบ่าเลยนะแบบนี้เลย ตรงนี้มันจะ surround นะครับแถวๆด้านบนนี่คือมันจะมีเสียงมหาศาลนะครับ แล้วก็เป็นตรงนี้มันจะเป็นเกาะนะครับ เป็นเกาะกันลำโพงนะครับเดี๋ยวลำโพงมันจะแตกนะครับนี่ <laughs> นี่มันจะเสริมเกราะ ประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็ผมก็จะเติมลายอย่างนี้มันจะเหมือนกับเกาะตรงไหล่กับแขนท่อนบนนะครับนี่ แล้วก็เชื่อม ให้มันติดกับลำโพง นี่ประมาณนี้ ฟืบโอเคนี่มันจะยึดติดเนี่ยอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ตอนครั้งแรกเห็นผมนึกว่ามันเป็นสายล่อฟ้านะครับ <laughs> จริงๆแล้วมันเป็นเกราะนะครับ เป็นเกราะกัน ไอ้พวกส้วม นี่ติดเกราะไว้เดี๋ยวพวกเสื้อมันส้วมมันไปเอาไอ้พวกสว่านอะไรมาเจาะนะครับ ก็เลยต้องทำนี่ครับมีเกราะป้องกัน แล้วตรงนี้ครับนี่คือจุดเด่นของ New Upgrade Titan Speakerman นะครับนั่นก็คืออาวุธที่มันติดมือเนี่ยแหละครับบอกได้เลยว่าผมเห็นปุ๊บมันโคตรจะเด่นเลยนะครับ เรียกว่าโคตร <laughs> โคตรเด่นเลยดีกว่า <laughs> นี่ประมาณนี้ครับนี่มันจะมีเคียวนะครับ นี่ครับมันเหมือนเป็นกรงเล็บคู่ขนาดใหญ่เลยครับนี่ ครับเป็นคู่เป็นโค้งแบบวงพระจันทร์เลย นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ค่อยๆลากไปรู้สึกว่ามันแคบไปก็เติมให้มันใหญ่ใหญ่ยาวขึ้นได้นะครับแบบนี้เลย โอ้โหนี่ครับอารมณ์วาดไปแล้วมันก็จะรู้สึกแบบ มันเหมือนปูเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่ก็เป็น detail ของเกาะนะมันจะติดเกาะแขนนะครับนี่มันจะเป็นลักษณะของเกาะแขน นี่คือเหลี่ยมมุมมันนะครับด้านมองบน นี่ประมาณนี้ เนี่ยเวลาวาดแล้วเวลาเราวาดไอ้พวกที่เป็นเครื่องกลอะไรพวกนี้มันทีมันก็ต้องนึกนะครับนึกถึงเหลี่ยมมุม เวลานึกถึงเหลี่ยมมุมส่วนใหญ่ผมจะนึกถึงกล่องก่อนนะครับนี่มันก็ประมาณนี้ เนี่ยสี่เหลี่ยมตรงนี้ตรงท้ายของเกาะแขนนะครับ เนี่ยมันจะเป็นปลอกแขน เนี่ยก็ประมาณนี้ครับเอาง่ายๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งยากครับเพราะว่านี่เป็นการวาดครั้งแรกนะครับฉะนั้นมันก็ความเหมือนก็จะไม่ค่อยมีนะ <laughs> ส่วนใหญ่นี่จะเกิดจาก image ของผมนะครับเป็นการเสริมเข้าไปนะเพื่อให้การวาดนี่มันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ครับแหลมๆคมๆโอ้โหแค่นี้ก็พอแล้วครับนี่ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับนี่มันจะติดแบบคู่เลยนะครับ นี่ก็ลักษณะร่างโครงมาก่อนนะครับรายละเอียดนี่อย่าเพิ่งไปสนใจครับเราร่างสัดส่วนมาให้ได้ก่อน พูดง่ายคือเราต้องขึ้นโครงก่อนนะครับเวลาเราปั้นโมเดลเนี่ยเราจะมาอยู่ดีๆมาเน้นสวยตอนแรกๆไม่ได้นะครับเราต้องขึ้นโครงให้เป็นนะครับ นี่แล้วโครงไม่ใช่ว่าขึ้นมาปุ๊บต้องสวยปั๊บนะครับส่วนใหญ่จะปั้นโครงปั้นโมเดลมามันก็จะเละๆนะ <laughs> เส้นก็อาจจะมั่วๆหน่อยนะครับแต่ผมพยายามขึ้นแล้วก็ให้มันดูเส้นไม่เยอะเกินนะครับนี่ ค่อยๆขึ้นไปครับ นี่ส่วนรายละเอียดผมอาจจะไม่ได้นะเพราะว่าอย่าลืมนะผมเป็นสายลวกนะครับยิ่งทำ YouTube ผมก็ยิ่งลวกเลยนะครับ <laughs> นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมชอบวาดแบบเยอะๆนะครับไม่ชอบวาดแบบน้อยๆแล้วรายละเอียดเยอะๆครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะๆนี่ผมจะเมื่อยนะ <laughs> เพราะมันต้องเล็มเส้นๆซ้ำๆซ้ำๆนานๆนะครับมันถึงจะเนียบๆสวยๆนะครับ แต่ส่วนผมนี่คืออยากจะวาดแบบจำนวนปริมาณเยอะๆนะครับยิ่งเยอะมันก็ยิ่งเพลินนะครับมันทำให้ไม่เบื่อนะครับผมก็ฝึกโดยการวาดหลายๆรูปหลายๆแบบนะครับ ยิ่งเราวาดหลากหลาย character ทำให้เราพัฒนาฝีมือได้เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ก็ประมาณนี้แล้วตรงนี้คือช่วงเอวนะครับนี่ กางเกงมันก็จะแบบเหมือนยาวออกมาแบบนี้แล้วก็นี่คือขาท่อนบนแล้วก็มีหัวเข่า นี่ครับประมาณนี้ นี่ พอเราวาดไททันสปีกเกอร์แมนเสร็จผมก็อยากจะไปวาดเรื่องอื่นนะแล้วก็วาดสัตว์ประหลาดวาดหุ่นยนต์วาดอะไรไปเรื่อยๆนะสลับสลับกันไปนะครับ ผมจะไม่ค่อยยึดติดกับ เรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินนะเพราะว่าไม่งั้นลายเส้นเราจะไม่พัฒนานั่นเองนะครับ <laughs> เวลามาถึงจุดจุดหนึ่งเราจะรู้นะว่าเวลาเราวาดเนี่ยเราจะต้องมีการพัฒนาลายเส้นตัวเองนะครับนี่คือเท้าครับเท้าด้านล่างนี่มันกำลังจะเดินขึ้นนะครับเราก็จะเห็นมุมด้านล่างแบบนี้นะครับ มันจะเหมือนกำลังยกขาขึ้นมา นี่แล้วก็เป็นเกาะของขา นี่ครับ ตอนแรกๆเราอาจจะฝึกโดยการวาด character ที่ชอบนะครับแต่พอเราวาด character ที่ชอบได้เราควรจะวาดตัวประกอบของเรื่องที่เราชอบนะครับพอเราวาดได้แล้วเราควรจะเปลี่ยนเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่เราไม่ชอบนะครับหรือเรื่องที่เราไม่เคยวาดนะครับ ยิ่งเราทำอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กลับมาวาดเรื่องที่ชอบใหม่เป็นการวน loop นะครับมันจะไม่มีคำว่าเบื่อเลยนะครับเนี่ยผมก็วาดเปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะครับอย่างเช่นเวลาตอนนี้หนังสัตว์ประหลาดกำลังจะเข้านะครับผมก็จะวาดแต่สัตว์ประหลาดมันรู้สึกฟินนะครับแต่สักพักหนึ่งมันจะเริ่มเบื่อครับแต่มันก็จะมีหนังเรื่องใหม่โผล่เข้ามาอีกนะครับการ์ตูนเรื่องใหม่โผล่มาชอบเรื่องไหนก็วาดเรื่องนั้นต่อเลยนะครับหรือแม้กระทั่งมันไม่ใช่เรื่องที่เราชอบมันโผล่มาอยากจะวาดก็ต้องวาดเลยนะเพื่อฝึกลายเส้นของเรานะครับเพื่อฝึกจินตนาการเพื่อฝึกวิธีการวาดหลักคิดในการวาดของแต่ละรายละเอียด detail นะครับนี่ผมก็จะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าการวาดรูปนี่มันไม่ยากนะครับเราไม่จำเป็นต้องวาดให้มันสวยที่สุดนะครับแต่เราต้องวาดโครงให้มันดูดีดูเท่ที่สุดนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับดูท่าของผมดิครับโอ้โห ยิ่งมันเดินท่านี้นี่ขาโก่งงี้ รู้สึกมันเหมือนปูไปเลยนะครับเนี่ย <laughs> นี่ อ๋อก็เท่แบบปูแล้วครับ นี่มองในมุมดีเอาไว้นะครับมันอาจจะเดินดูเก้งๆกังๆนะครับแต่จริงๆมันเท่นะครับ พยายามสะกดจิตตัวเองนะครับ <laughs> นี่ดูท่ามันซะก่อนนี่ อารมณ์เหมือนขาโจนะครับ โอ้โห พ่อคุณโคตรเท่ เอาผมลืมครับ <laughs> มันมีกรงเล็บแค่อันเดียวได้ไงเนี่ย โอ้โหเกือบละเนี่ยครับบางทีสายลวกก็จะเป็นอย่างนี้ครับรีบๆวาดนะเพราะมันเมื่อยนะครับ บางทีก็ลืมๆขาดๆเกินๆนะ <laughs> นี่เติมไปครับ เวลามันมองมุมจากมุมบนของเรามันก็จะเป็นอย่างนี้มันจะมีเหลี่ยมมุมนะครับ เติมไปนะให้มันดูเหมือนกรงเล็บหน่อยโอ้โหสมบูรณ์แบบแล้วทีนี้
หูจะแตกหรือจะแป๊กตับแลบก็ไม่รู้ ลงสี orange แบบงงๆให้หายบ้า คันหูด้วย red เกาให้หายคัน ปั่นขี้หูให้แตกใน
แสงจะมีคุณสมบัติที่สำคัญ 4 ข้อได้แก่ 1. เดินทางเป็นเส้นตรงห้ามใครขวางทางแสง Rectilinear Propagation 2. การหักเหคือเว้นแสงขาว Refraction 3. สะท้อนสีขาวเว้นได้ทุกที่ Reflection 4. การกระจายใส่ไฮไลท์ให้ทั่ว Dispersion คำตอบทั้งหมดจะหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว คือ Saving Pencil หรือก็คือประหยัดสีไม้นั่นเอง 5 5 5
เว้นไฮไลท์ขาวโดยไม่ลบหลู่คุณสมบัติของแสง แล้วละเลง silver gray ตามตรรกะของแสง ใช้ moss green ทับอีก layer บรรเทาความเดือดดาลของสีเขียวเข้ม บูบี้อีกระลอกด้วยพายุ warm gray ไล่เฉดสีดำให้คุ้มค่าอย่างประหยัด เอ้ย ปานีตอย่างที่สุดอะฮือเท่ไปไหน